สองราศีดวงการงานจบสิ้นสถีกับความเหนื่อยความกดดันจากนี้สดใสสุดๆการงานมีทิศทางดีขึ้น คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการงานกับหมอเจมดวงเด็ดเดวงกันค่ะราศีมีนการงานเริ่มมีทิศทางที่ดีมากขึ้นหลังจากที่รู้สึกกดดันมานานพอสมควรราศีพฤกษ์การงานกลับมาดีอีกครั้งทุกอย่างเริ่มคึกคักทำให้รายได้ดีตามไปด้วยเช็คดวงการงานทั้ง12ราศีได้ที่ facebook เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับปือที่ทนันดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวงเช็คดวงแม,นม่นกับมอรเจมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงเช็คโชคลาภความรักการงานการเงนินสุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง10คำถามเพียง199บาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR c อา e คตบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 0809979665